สงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมเราถึงโพสต์แล้วเราถึงไม่มียอดเข้ามาเลยเฮ้ยทำไมเรารีวิวทุกวันแล้วทำไมถึงไม่มีใครเข้ามากดถูกใจแล้วก็กดไลค์ให้กับเรากดแชร์ให้กับเราเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าบางครั้งนะคะการที่เรารีวิวนะคะเราลืมคิดไปค่ะว่าภาพของเราอะเปิดไปดูมันก็ซ้ำอะเปิดไปดูมันก็เหมือนเดิมอะเปิดไปดูมันก็ไม่มีการพัฒนาขึ้นเปิดไปดูมันก็เอ่อหน้าตาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะเออมันก็ไม่มีอะไรที่มันดึงดูดนะคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะคะถ้าวันนี้เรานะคะอยากที่จะให้สินค้าของเราหรือว่าการสื่อออกไป บุคลิกของเราหน้าตาของเราสื่อต่างๆการบริการสินค้าของเรานั้นมีผลต่อการดึงดูดให้ใครหลายๆคนเข้ามาดูเราอย่างเช่นตัวเราจะต้องเด่นอย่างเช่นฉากหลังของเราจะต้องเป็นฉากหลังที่มันเป็นสีพื้นค่ะถ้าวันนี้เราทำเป็นสีที่มันแบบว่าคือมีล็อกวางดีไหมดีค่ะแต่ว่าเราจะทำแบบนี้เสมอซ้ำๆซ้ำๆทุกวันน่ะมันจะดูแล้วรู้สึกว่าถ้าคนที่เข้ามาดูก็มันเหมือนเดิมอีกอะเดี๋ยวก็พูดเหมือนเดิมอีกอะเดี๋ยวก็รีวิวเหมือนเดิมอีกอะเออแล้วก็ข้อที่สองค่ะหลังจากที่เราเองนะคะจะต้องเช็คภาพรีวิวของเราแล้วนะคะว่ารีวิวของเราซ้ำไหมมันดูน่าเบื่อไหมคำพูดของเรามันเป็นคำพูดเดิมๆหรือไม่สองค่ะการที่เราจะต้องเอารีวิวของคนอื่นมาโพสต์บ้าง ไม่ใช่โพสต์แต่รีวิวของตัวเองแล้วก็พูดซ้ำๆแล้วก็ไอตัวสติกเกอร์ก็ซ้ำๆตัวหนังสือก็ซ้ำๆเออนี่คือสิ่งที่เรานะคะจะต้องรู้ค่ะว่าเฮ้ยเราเองจะต้องพัฒนาอะไรบ้างเราต้องกลับมาเช็คเอ่อเอ่อคลิปของเราบ้างโพสต์ของเราบ้างไลฟ์สดของเราบ้างสามค่ะคุณจะต้องทำความเข้าใจค่ะว่าสื่อต่างๆเขาต้องการให้เรานำเสนออะไรอย่างเช่นพี่ Facebook พี่ TikTok พี่ Instagram พี่ YouTube แล้วเขาให้อะไรกับเราบ้างเราจะต้องเล่นลูกเล่นให้ครบค่ะรู้ไหมคะว่า YouTube นะคะถ้าเป็นคลิปสั้นเราสามารถแต่งภาพสามารถใส่ใส่ตัวหนังสือได้เลย โดยการที่เราสามารถจบอยู่ในแอปเดียวหรือว่าจบอยู่ในแอปพลิเคชันนั้นอย่างเช่น Facebook ตอนนี้ Facebook ก็เริ่มให้เราใส่ภาพตรงด้านหลังบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะเมื่อก่อน Facebook ไม่ให้ทำใช่ไหมเห็นไหมก็ TikTok ก็เหมือนกัน TikTok ก็จะมีให้เรานะคะเล่นส่งใส่สติกเกอร์บ้างแล้วก็ให้ใส่เสียงบ้างแล้วก็ให้ใส่ในเรื่องราวของเอ่อรูปภาพของเราบ้างหรือว่าฉากหลังบ้างอะไร เอ่อเขาเรียกว่าแอปตามกระแสบ้างเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะไม่ให้น่าเบื่อนะคะอ่ะข้อสุดท้ายเลยคือการที่เราเองนะคะจะสร้างตัวเองได้นั้นเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอด้วยการเช็คว่าเราพัฒนาตัวเองหรือไม่ด้วยนะไม่ใช่สม่ำเสมอแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะนำรีวิวนะคะไม่ซ้ำกันนะคะทุกคนค่ะนำภาพรีวิวโพสต์ไม่ซ้ำกันถ้าซ้ำกันก็ต้องอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีภาพซ้ำสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าวันนี้เราซ้ำทุกวันฉากเดิมทุกวันซ้ำๆๆๆเราก็ไม่มี